สวัสดีค่ะ สาวอีสานบ่าวหมอลำ Channel มื้อนี้สิพามาตำมั่วซั่วตำผลไม้มั่วซั่วอันนี้บักสีดา นี่บักทัน อันนี้มะนาว อันนี้มะม่วงดอง อันนี้บักยมดองนี่จ้ะมาตำกันเลยจ้ะตำกันเลยนะคะค่ะตำพริกเสร็จแล้วนะคะนี่เดี๋ยวนะจ๊ะใส่บักทันลงไปจ้ะตำเลยค่ะตำเลยแล้วค่ะแล้วก็ใส่บักซีดาลงไปใส่ใส่บักซีดาลงไปจ้ะเต็มโคกเลยจ้ะก็ตำตำตำก็ใส่มะนาวใส่บักนาวใส่บักม่วงดองนะจ๊ะเนาะมะม่วงดองลงไปใส่บักม่วงดองบักยมดองอลังการเต็มโคกยั่วเข้ากันแล้วก็ปรุงค่ะปรุงใส่ใส่ผงนัวใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายแล้วก็ใส่ปลาแดกลงไปก็ใส่น้ำตาลใส่เยอะใช้มือถือกล้องมือเดียวนะคะใส่กะปิใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะโอเคค่ะยั่วเลยจ้ะมันยั่วเลยจ้ะยั่วเลยค่ะยั่วยั่วเข้ากันเสร็จแล้ว เต็มครกเลยค่ะ จะใส่จานเรียบร้อย ตำมั่วซั่วตำเบิดทุกอย่าง กินกันเลยจ้ะ สวัสดีค่ะสาวอีสานบ่าวหมอลำ Channel นี่จ้ะพามากินตำ ตำมั่วซั่วค่ะตำผลไม้มั่วซั่วนะคะ ใส่ บักท่านบักซีดาเนาะค่ะเนาะแล้วก็บักย่อมดองบักม่วงดองแล้วก็มะนาวนะคะ ตำมั่วซั่วนะคะตำใส่ทุกอย่าง อืม บักม่วงดอง ตำมั่วซั่วอีจ้ะ ตำเบิดทุกอย่าง อืม แซ่บมาก บักพริกป่งใส่หน้าจ้ะ โอ้ฮ้อน ฮ้อน มีแตงโม อืม อืม มีแตงโมเสริมทับจ้ะ แก้เผ็ดเนาะค่ะเนาะ เพราะใส่พริกหลายอยู่จ้ะ อืม อืม เสียงดังเลยด้วยเนาะ ไม่ยามึงหนัง ไม่ยามึงหนังจ้ะ อืม เผ็ด เผ็ดบ่เผ็ดมึงหนาเด้อจ้ะ แดง จานก็แดงพอแห้งอ่ะ อืม อืม เผ็ดเผ็ดอ่ะ อืมบ่ไหวแล้วจ้ะ เผ็ดนะ ซื้อเลยจ้ะ ช่วงบ่ายๆแบบนี้ซื้อเลยจ้ะ อืม จ้ะพอแล้วไปส่วนลงไหม อืมเผ็ดไรจ้ะกินหมกม่วง พอแล้วค่ะพอแล้ว ค่ะ พอแล้วค่ะเหลือเต็มเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สาวอีสานบ่าวหมอลำ Channel ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้สาวอีสานกินต่อไปเนาะค่ะมีพามากินตำ ตำผลไม้มั่วซั่วนะคะ แซ่บค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะอืม เบิ่งค่ะ หลายป่ะ